สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูนุกในช่องครูนุกสอนเลขอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ครูนุกจะมาแนะนำวิธีการออกแบบและใส่ส่วนหัวของแบบทดสอบหรือว่าแบบสอบถามต่างๆที่ อยู่ใน Google Form นะคะ โดยในการออกแบบวันนี้เราจะใช้ PowerPoint นะคะ มาช่วยในการออกแบบส่วนหัวของ Google Form นะคะ แต่ก่อนจะไปดูครูนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ครูนุกสอนเลขด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้ามาใน PowerPoint ปกติเลย หลังจากนั้น ไปที่คำว่าออกแบบนะคะ แล้วไปที่ขนาดสไลด์ แล้วมาที่ด้านล่างนะคะคำว่า ขนาดสไลด์แบบกำหนดเองนะคะ เมื่อมาอยู่ที่หน้านี้แล้วนะคะ ให้ตั้งความกว้าง คือ 20 นิ้ว และความสูง 5 นิ้วนะคะ หลังจากนั้นกดตกลงได้เลยค่ะ แล้วก็เลือกว่า ให้พอดีนะคะ ก็จะได้ขนาดออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณเท่ากับตัวส่วนหัวของ Google Form เลยนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปออกแบบกันเลยค่ะ ถ้าแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็คือใช้แบบที่มีอยู่แล้วก็ได้นะคะ แบบที่มีด้านบนตรงนี้อยู่แล้ว เราก็สามารถใช้ได้เลย เดี๋ยวครูนุกลองดูสักอันนึงนะคะ เดี๋ยวครูนุกใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ อาจจะเปลี่ยนสีได้เลย แล้วเราก็จะ เราสามารถใส่ตาโรงเรียนได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไป Copy มาวางเลย หรือว่าเราจะแทรกก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็พิมพ์ไปที่คำว่า แทรกแล้วก็กล่องข้อความ เดี๋ยวครูนุกจะทำเป็นส่วนหัวของแบบทดสอบปลายภาคนะคะ เราจะใส่โรงเรียนด้วยก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณจะใส่เป็นจุดๆๆๆไว้ก่อน ก็ปรับให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็เพิ่มตัวหนังสือ ปรับขนาดตัวหนังสือได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เราจะใช้ตัวหนังสือแบบไหนก็ได้ คุณใช้เป็นแบบพื้นฐานเลย แบบทดสอบปลายภาคเรียนที่ 1/2564 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนอะไรเราก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ หรือจะทำแบบ เป็นพื้นหลังเป็นรูปภาพก็ได้นะคะ เดี๋ยวคุณนุกจะ เพิ่มสไลด์มานะคะ เพิ่มสไลด์เป็นแบบว่างเปล่าแล้ว เดี๋ยวเราจะแทรกรูปภาพมานะคะ เราสามารถกดแทรก แล้วก็เลือกรูปภาพได้เลยนะคะ ตามที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ถ้ารูปภาพมันขนาดเล็ก แต่ว่าถ้าภาพยังชัดอยู่เราก็สามารถ เพิ่มขนาดของรูปภาพได้เลย แต่ถ้ารูปไหนไม่ชัดเราก็ควรเปลี่ยนนะคะ เพื่อความสวยงาม ตัวนี้ก็เมื่อขยายแล้วก็ยังคมชัดอยู่นะคะ เมื่อเราได้รูปภาพแบบนี้แล้วนะคะ เราจะใช้เป็นแบบไหนก็ได้นะคะ เมื่อเราใส่ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็ เพิ่มกล่องข้อความนะคะ ไปที่คำว่าแทรกนะคะ แล้วมาที่คำว่ากล่องข้อความ เราก็จะวาดกล่องเลยนะคะ หรือว่าคุณจะ copy ตัวนี้มาเลย เราก็เพิ่มขนาดตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณนุกจะเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือแบบอื่นบ้างนะคะ อันนี้ระยะห่างอาจจะติดกันนิดนึง เราก็สามารถเพิ่มได้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ เมื่อเราออกแบบเสร็จแล้วนะคะ ให้เราบันทึก ไปที่ไฟล์นะคะ ไปที่ไฟล์นะคะ หลังจากนั้นกดบันทึกเป็น แล้วเราก็เลือกที่ที่เราจะบันทึกไว้นะคะ สมมุติว่าครูนุ๊กบันทึกไว้ที่ Desktop นะคะ แล้วตั้งให้เป็นแบบ JPEG หรือว่า PNG ก็ได้นะคะ เดี๋ยวครูนุ๊กจะตั้งเป็น JPEG นะคะ แล้วก็กดคำว่าบันทึก หลังจากนั้น เราก็สามารถเลือกได้ว่าจะกดสไลด์นี้เท่านั้น หรือว่าสไลด์ทั้งหมดนะคะ ถ้าเรากดสไลด์ทั้งหมดเขาก็จะสร้างเป็นโฟลเดอร์ให้เราเลยนะคะ กดได้เลย แล้วก็กดตกลงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ ไฟล์ของเราก็จะอยู่ที่ Desktop ตามที่ครูนุ๊กได้บันทึกไว้นะคะ ตัวนี้เรากดเข้าดูเลย อันนี้อันที่1นะคะ แล้วก็อันที่2นะคะ อันนี้นะคะ เมื่อเราได้ส่วนหัวที่เราต้องการเป็นรูปภาพแล้ว เราก็จะไปดูวิธีการเพิ่มส่วนหัวที่เราได้สร้างขึ้นมานะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราก็จะไปที่ Drive นะคะ แล้วถ้าเรามีแบบสอบถามที่เราสร้างไว้แล้ว เราก็สามารถกดเลือกได้เลย หรือว่าบางท่านอาจจะยังไม่สร้าง สร้างใหม่เราก็ไปที่ใหม่แล้วก็ไปที่ Google Form เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปที่คำว่าปรับแต่งธีมนะคะ ตรงที่เป็นรูปจานสีข้างๆรูปตานะคะ เราก็กดเลย มันก็จะมีให้เราเลือกคำว่าเลือกรูปภาพนะคะ แล้วไปที่คำว่าอัปโหลดธีม ธีมตรงนี้มันมีให้เราเลือกอยู่แล้วก็มีนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ต้องการเราก็สามารถไปกดคำว่าอัปโหลดรูปภาพที่เรามีอยู่แล้วนะคะ แล้วไปที่คำว่าเรียกดู แล้วเราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราได้บันทึกไว้นะคะ แล้วก็กดเลือกได้เลยค่ะ กด Open ต่อนะคะเมื่อขึ้นมาลักษณะนี้แล้วให้กดคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ ก็จะได้ส่วนหัวของแบบทดสอบตามที่เราต้องการแบบนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนพื้นหลังได้เป็นสีเข้มขึ้นก็ได้นะคะ สีพื้นหลังหรือว่าธีมที่มีอาจจะเป็นสีที่เราไม่ชอบ เราก็สามารถกดเพิ่มสีที่กำหนดได้นะคะ เราก็เลือกได้เลย ถ้าเราชอบสีนี้เราก็กดคำว่าเพิ่มนะคะ ก็จะได้สีตามที่เราต้องการนะคะ ส่วนรูปแบบอักษรก็จะมีให้เลือกแบบตกแต่ง แบบเป็นทางการ หรือว่าแบบขี้เล่น หรือว่าแบบพื้นฐานปกติเลยก็ได้นะคะ แค่นี้เราก็จะได้ส่วนหัวของแบบทดสอบใน Google Form หรือว่าแบบสอบถามต่างๆ ก็สามารถทำได้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้ครูนุ๊กฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ครูนุ๊กสอนเลขด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้